เอาละ เอาละ เอาไงดีเอ่ยมือลื่นนะ ขอแครี่ได้ไหม ใช่เพื่อนได้ไหมอ่ะ เอานะก็จริงนะ ชิบหายละ ชิบหายละ
It's Van Helsing time.
ชิบหายแล้วฮะ เฮ้ยผมว่าแจกไหมอ่ะ คือยังไงดีอะกู <laughs> ยังไงดีอะผมอะ อืมเอาละ โอ้ย ไอเทมก็โอเคฮะแต่เซตหน่อย เซตเก้าตอนนี้ไปก่อนนะ ผมไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้วนะ วูคอง วูคองเลยเหรอ ถามจริงวูคอง ป้า วูคองเลยเหรอวูคอง เอาจริง คือตอนเนี้ยคือเราเจอวูคองฮะ <laughs> วูคองกับวูคอง นะวูคองกับวูคองไม่รู้ใครจะเป็นใครจะตายใครจะไปใครจะมา <laughs> ตอนนี้
Welcome to Arena of Valor.
เอาละ เอาไปไป ไป โอเค
Prepare to engage.
เฮ้ยเฮ้ยเออปับปับ อืม เออ เอ้ย เอ้ย
Retreat!
เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมท่านผู้ชมมันปิงไงเห็นไหม
One shot, one kill.
ผมเล่นแล้วมันปิงอ่ะผู้ชมมันปิงอ่ะ มันปิงอ่ะ เฮ้ยไอ้ได้อยู่ได้ไม่ได้ดีกว่า ตรงนั้นมันปิงผู้ชมฮะมันปิงอ่ะ
First blood! We can turn this around.
เฮ้ย เฮ้ย
Always one step ahead.
เอาเอาตอนแรกเลยเออเออ อือหือเกือบเกือบ มา โอเคโอเค อ่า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  อ่ะ อ่ะอ่ะ มามามาสิมาสิโอ้โหมาน้องน้องน้องอย่านะน้อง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 นอนนอนนอน
Oh man, that's the stuff!
เข้าใจไหมว่านอนเอาเกือบเกือบ เฮ้อย่าอย่า คือล็อกล็อกซี่อ่ะมันจะมันจะมันจะวับอ่า อ่าไปไหนไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะอือหือเกือบไม่ใช่เกือบโดนโดน ไม่อือหือเกือบแล้วเกือบเกือบ
Pick your battles wisely.
เออเออ เออนั่นแหละเสร็จเสร็จ จ้าเสร็จจ้า
You have defeated an enemy.
นั่นแหละอือรอมานานผมรอช็อตนี้มานานนะผู้ชมฮะ เอาละครับต่อได้ป้อมจ้าป้อมป้อมป้อม ผมต้องแตกต้องแตกต้องแตกคุณแตกคุณผู้ชมฮะต้องแตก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 แล้วแตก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 เออเออ เออ ไปอีกแล้วเฮ้ย
An enemy has been defeated.
ยัง ปิง
One shot,
Your team has destroyed a tower.
one kill.
เออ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 ไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
An enemy has been defeated.
ถอยแป๊บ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 ผมถอยแป๊บ เฮ้ย ท่านผู้ชมนะคือยังปิงอะ ยังสด บอกเลยว่ายังสด
Always one step ahead.
นี่คือเทพแวนใช่ไหมเทพแวนเทพแวนแอมมี่สลับมาสลับสลับโอเคโอเค เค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 โอเค เค เคนะก็คือโอเคนั่นเอง
Oh man,
อย่าง ชอบ
that's the stuff!
เทพแวนมาฮะเทพแวนต้องมาผู้ชมฮะ
An enemy has been defeated.
ครับครับ ครับ โอเค ตายหาครับนี่ดีกว่า นี่ก่อนนี่ก่อน
An enemy has been defeated.
อ่ะอ่ะ อ่ะ เฮ้ย
Ultimate.
เออนี่แหละแทบแวนนี่คือแทบแวนใช่ไหมนี่คือเทพแวนนะเข้าใจป่ะ นี่สุดยอดเทพแวนนะคือแบบแวนเนี่ยเป็นตัวละครแรกที่เราต้องได้เล่นแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่แบบเฮ้ยมันเก่งว่ะแวนมันเก่งจริงฮะจริงๆ เหมือนมันเป็น buff มา โคตรเทพ เทพแห่งการแวนเทพแวนนั่นเองฮะทุกผู้ชมฮะ ตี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 หมดตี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 กูตีละมือ
Shot,
one two
one kill.
ตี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 ครับตีตีตี ตี เอาชิบหายถอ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 ย โอ้โหอย่างเทพครับเทพแวนเทพแวนจริงเลยทุกผู้ชมฮะเทพแวนโคตรแวน อย่างรัวอย่างรัวโอ้โหชอบจริงๆเลยทุกผู้ชม
Always one step ahead.
นะแวนที่แบบน้ำแข็งนะฮะแบบเป็นแข็งแล้วก็อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ นะได้แวนสักตัวคงจะชื่นใจนะฮะ เอ้ยเอ้ยมาเอ้ย ถอยมาถอยถอย เออ เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยถอยก่อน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 โอ้โหถอยถอยถอย
An ally has been defeated.
เอ้ย
Ultimate.
มันบ้า ปิงอะผู้ชมฮะ ผมไม่ชอบแบบปิงอะมันปิงอะทำไงดีผู้ชมฮะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกแล้วกันนะคือในคอมเมนต์นะฮะไม่รู้ทำยังไงดี นะใครช่วยบอกเราก่อนแล้วกันนะ แวนจ้าแวน
Your team has destroyed a tower.
แวนปีแล้วนะฮะสู้ได้แล้วกัน ป้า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  damage ม่วงนะโอ้โหอย่างแรง แต่กลับก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตายก่อนนะผู้ชมฮะ อย่างเทพแวนอย่างเทพเลยชอบจริงเลยแวน
Your team has destroyed a tower.
That's the stuff!
ผมว่าอีกฝ่ายน่าจะน่าน่าจะน่าจะแจกนะฮะผมดูก่อนนะ โอ้ยังแจก <laughs> ยังแจก ยังแจก
Retreat!
โปรยคือเทพแวนทุกผู้ชมฮะมันคือเทพแวนอะ
One shot,
จัดมาเอ้ย
one kill.
มาสิมาสิอ่ะอ่ะได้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 ตัดแตกแตกแตก
Onslaught.
แตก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 เอามามาอ่ะเอ้ย อันนั้นแตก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  What เดี๋ยว
Victory!
มันคืออะไรกัน มันคืออะไรกันครับ มันคืออะไรกัน
I'm through with games.
โอเค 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 เฮ้ย คือ คือยังไงท่านผู้ชมนะคือแบบ เฮ้ย มันมันทีม ทีมเราโหขนาดนี้เชียวเหรอ โอ้โห อูแวน อูแวนสายสาย assist ท่านผู้ชม เฮ้ยเลยอีกฝั่งแบบ โอ้โห ผมว่าคือเขาอ๋อ วูคองหนีนั่นเอง นะครับผม นะแต่วูคองเราก็มาโดยหน้าเช่นเดียวกันนะฮะ โอเคครับก็เป็นแมตช์ที่ค่อนข้างสั้นพอสมควรแล้วกันนะฮะก็คือเอาแค่นี้ไว้ก่อนนะครับผมเอาแบบตามมีตามเกิดแล้วกันนะฮะครับบอกเลยว่าแวนผมนี่โคตรเทพ <laughs> โอเคผมสำหรับ part นี้ครับผมอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับผมแต่ก็สนุกมากๆนะครับผมโอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับ แมตช์นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ